ดูแฟชั่นการแต่งตัว อีกเกือบชั่วโมงนะคะ เครื่องจะออก คนเยอะมากค่ะสนามบินนี้ คิดว่าน่าจะโชคดีนะคะตรงนี้
No screen.
ไปรับโนนค่ะ
ไปรับโนแลนค่ะ สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปรับพี่โนแลนก่อนค่ะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
สวัสดีธรรมชาติ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของครอบครัว Lemieux นะคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปที่สนามบินนะคะ เราจะเดินทางไปเยี่ยมคุณย่านะคะ อยู่ที่ Northcarolina ค่ะ ยังไม่มีใครเคยไปนะคะ ยกเว้นแม่คนเดียวนะคะ บ้านย่านะคะเอ่อ daddy แล้วก็เด็กสองคนนะคะ ยังไม่เคยไปเยี่ยมย่าที่บ้านนะคะ มีแม่เคยไปเพราะว่าพอแต่งงานกับ daddy ก็คุณแม่ก็ซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ ให้ลูกสะใภ้นะคะ บินไปหาเลยนะคะสี่เดือนหลังจากที่แต่งงานนะคะก็แม่ได้ไปดูแล้วนะคะที่ Northcarolina นะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกของเด็กๆ แล้วก็ daddy กันค่ะนี่นะคะ ก็คือเด็กมีย่าสองคนนะคะ นี่ก็คืออคุณแม่ของคุณแมทนะคะ แม่แท้ๆนะคะ แล้วก็จะมีแม่เลี้ยงนะคะก็เราก็จะได้เจอกับพ่อของ daddy นะคะ แล้วก็แม่เลี้ยงนะคะ สั้นๆนะคะ นิดนึงเขาก็จะมาเจอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปอยู่ที่บ้านบ้านย่ากันนะคะ เรียกว่าย่าใหญ่แล้วกันนะคะ แดดส่อง หมวกปิดหน้าค่ะ มีชุดเตรียมพร้อมมากค่ะ ชุดนอนนะคะ <laughs> น่าสนใจ โอ้ย คลิปนี้ก็ทำเก็บไว้ดูเองกันแล้วกัน เผื่อในอนาคตนะคะ อีกสิบปีข้างหน้าก็ให้เด็กดูกันนะคะ ไม่มีใครดูก็ดูกันเอง
It was like
พี่โนแลนมาแล้ว
five.
สวัสดีค่ะ I'm in nursery.
Yeah, that's yeah. Well, that's what you're supposed to be. Hello, Saudi Crab.
Are you speaking English too?
Yes, I yes, I speak English. That was my first language that I.
How did you get it? Mom, do not drop all our subscribe.
Her
<laughs> You know.
I love it. Love it. I was the one that started.
No, I'm
I guess so. Your voice kind of different.
It is?
It's a little deeper today.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Sounds fine to me. What are you doing?
Yes, but
<laughs> Why would I be shaking my butt?
That sounds, uh...
Mario Kart. Super speed.
No, you're thinking of uh,
Throw banana.
We made it! Okay, I think this is it, the parking spot.
ถึงแล้วเฮีย parking spot
Enter.
ที่จอดรถนะคะ
Hey, I didn't get lost once.
เย้ good job daddy ไม่หลงทาง
Oh, I did it!
เย
Wait, we don't know yet until we get lost in the airport.
้ <laughs> ปกติจะหลงทางตลอดนะคะ นี่เรามาพักนะคะ มาจอดรถที่โรงจอดรถใกล้ๆสนามบินนะคะ เพราะว่ามันถูกกว่าที่สนามบิน
My code.
Yeah, because you are my dad.
Okay, I think I'm...
ถ้าเราจอดที่สนามบินก็ตกวันละพันสองได้มั้ง Is it forty dollars a day at the airport, right?
Uh, yeah, it's really expensive.
Yeah. อันนี้ก็ถูกกว่าเยอะเลยนะคะ
Let's go.
Really loud.
ดูแฟชั่นการแต่งตัวของสมใจค่ะ
Yep.
Is that like ten เครื่องคอย shuttle shuttle bus นะคะ เดี๋ยวไปสนามบินค่ะ เด็กตื่นเต้นใหญ่เลย มาถึงแล้วนะคะ สนามบินค่ะ ไปค่ะ
We don't die.
Yeah.
This one too.
That one we're taking on the
This one we're gonna carry.
Wait, really?
out.
Mm-hmm.
Oh, okay.
I feel like I'm a little cold.
อือหือ
Really soft.
อ๋อ อดกินเลย <laughs> I know.
That would have been nice.
Have a donut for free?
Not free. <laughs>
Together? You never mind. I have to.
นี้สี่ทุ่มนะคะ สี่ทุ่มสี่สิบสองค่ะ อีกเกือบชั่วโมงนะคะ เครื่องจะออกค่ะ อือหือ
Mama, can I see that dancing bird?
อือหือ หิวนะคะตอนนี้
Fancy
ง่วงยังคะ
No,
You tired?
no.
No, not tired.
Fancy water, fancy
Fancy one.
water.
เดี๋ยวแม่ไม่เปิดให้
Can't open.
คนเยอะมากค่ะสนามบินนี้ คนเพียบเลยอ่ะ จะห้าทุ่มแล้วนะคะ คนเต็มเลยอ่ะ เพียบเลย
Yep.
How?
เย้ finally <laughs> ห้าทุ่มนิดๆนะคะ
This is a very nice terminal.
อือหือ
Sure. Yeah, <laughs> the one that I was in not too long ago was so much smaller.
Hello.
Cool. So, no screen.
เออ
Yeah, I didn't bring my my one that plugs into here.
คิดว่าน่าจะโชคดีนะคะตรงนี้ไม่มีคนนั่งนะคะ พี่นอนนั่งจะได้สองสองตัวเลย
Yes.
ทางนี้ก็เหมือนกัน
Oxygen is flowing. The safety card shows how
Take off.
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงนิดๆนะคะ ที่บ้านก็ประมาณสี่ตีสี่นะคะ เดี๋ยวแม่สามีมารับ แล้วเราก็จะไปกินข้าวกับคุณปู่นะคะ กับย่าเล็กนะคะ Airport
Raleigh Airport.
เลย
Oi.
แล้วนะคะ North Carolina นะคะ
Oh. If you're gonna lead, you need to lead.
Leader so slow. So
Go over here.
read the sign. Bag claim.
Now we gotta go down until we
It's a big airport. ใหญ่เหมือนกรุงเทพเลยค่ะ เหมือนสุวรรณภูมิบ้านเราเลยอะ You like it?
It's interesting.
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าอะฮะ
I think they said Carousel five.
At all times.
Yeah.
นั่งกับพื้นผูกเชือกรองเท้าค่ะ แล้วนะคะ เดี๋ยวออกไปหาย่ากันค่ะ ยังไม่ถึงบ้านค่ะ เดี๋ยวไปร้านอาหารก่อน
Oh, isn't it gorgeous? Yeah,
Yeah,
it's so
beautiful. It's green.
Green.
Long
Yeah.
Take the exit. What?
I saw pink flowers on a tree.
A lot of green here.
Oh, it's so green. <laughs>
It's like we're in a different country.
Oh, that is so great.
I know. So different. ร้านนี้นะคะเรามากินกันค่ะ
We know those people.
<laughs>
There'll be officers looking at possibly coming out here.
Yeah, it's a nice area.
Nice.
Yeah, the homes here were really nice. Ribeye?
Yeah, ribeye. The fat. อู้โปเต้ค่ะที่เอ็ดวาร์ด <laughs> ปาปริก้าด้วยอ่ะ เฮ้ยเถ้าแก่น้อย โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะมีน่าตื่นเต้นใหญ่เลยทีนี้
Nice snack for the week.
I know. Wow.
It'd be nice if we could come back before we have to go on a plane.
Yeah, so we can have this on the plane.
Yeah.
Yeah.